ทิศทาง ภาษามาซิโดเนีย
Страни на светот. Македонски јазик.
ทิศเหนือ
Север.
ทิศใต้
Југ.
ทิศตะวันออก
Исток.
ทิศตะวันตก
Запад.
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
Североисточно.
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Северозапад.
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
Југоисток.
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
Југозапад.
ซ้าย
Лево.
ขวา
Десно.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал.